เก้าสิ่งนะครับที่คนจนทำแต่คนรวยไม่ทำเลิกซะถ้าอยากรวยขึ้นนะครับการที่คุณเนี่ยจะรวยหรือจะจนบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของคุณตอนนี้นะครับถ้าวันนี้คุณยังมีเงินน้อยนะแต่คุณขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนมีวิสัยทัศน์นะครับและทำในสิ่งที่ถูกต้องอนาคตคุณก็เป็นคนรวยแบบยั่งยืนได้ในขณะเดียวกันถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่รวยนะครับมีเงินมากมายเลยแต่คุณไปทำพฤติกรรมแปลกๆนะครับที่ไม่ถูกไม่ควร เช่นติดอบายมุขนะครับก็มีโอกาสจนได้ในอนาคตเช่นกันนะครับมันอยู่ที่นิสัยนะไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในกระเป๋าก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งเลยนะครับข้อนี้สำคัญมากนะครับนั่นก็คือการติดอบายมุขนะครับ คือหลายๆคนเนี่ย ไม่ใช่คนไม่มีฐานะนะครับหลายๆคนมีฐานะดีมากนะครับแต่พอไปติดอบายมุขปุ๊บก็ฐานะค่อยๆจนลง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 นะครับและอบายมุขเนี่ยคนส่วนใหญ่ติดเพราะอะไรครับ บางคนติดเพราะเพื่อนชวนบางคนติดเพราะโอ้ยครั้งเดียวไม่ติดหรอกเลิกได้ ครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับเปลี่ยนชีวิตคุณให้ค่อยๆจนลงตลอดกาลเพราะอะไรครับครั้งแรกคุณก็มักจะลองอะไรน้อยๆแต่พอ ลองไปครั้งแรกปุ๊บเฮ้ยติดใจว่ะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าตามมานะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับที่คนจนทำก็คือการติดอบายมุขแต่คนรวยไม่ทำเด็ดขาดนะครับข้อที่สองครับข้อนี้สำคัญนะครับนั่นก็คือการ พึ่งพาโชคชะตามากจนเกินไปนะครับคนจนเนี่ยมักจะต้องพึ่งพาแต่โชคชะตาเพียงอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งอะไรก็ต้องพึ่งแต่โชคชะตานะครับในขณะที่คนรวยเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็รู้นะบางคนก็ดูโชคชะตาเหมือนกันแต่ว่าเขาก็พึ่งพาตัวเองด้วยนะครับข้อนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับ การที่คุณจะรวยขึ้นหรือจนลงนะครับ ข้อที่สามนะครับไม่สนใจเรื่อง connection นะครับ connection หรือเพื่อนหรือสังคมเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่สำคัญเกือบที่สุดเลยในมงคลชีวิตสามสิบแปดประการนะครับ มงคลชีวิตข้อแรกคืออเสวนาจะพาลานังนะครับ ไม่ใช่การเริ่มไปหาเงินนะครับอยากมีชีวิตที่เจริญอยากมีชีวิตที่ดีอยากมีชีวิตที่ เป็นชีวิตในฝัน การเริ่มต้นไม่ใช่การหาเงินนะครับแต่การเลิกคบเพื่อนที่ไม่ดีคือมงคลชีวิตข้อหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้คุณอยู่ในสังคมที่ไม่ดีเพื่อนชวนกันไปติดอบายมุขต่างๆนานาถอยมาเลยนะครับถอยมาไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนที่ไม่ดีเนี่ยทำชีวิตแย่นะครับบอกไว้ก่อน คือ ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญมากนะครับก่อนคุณจะมีชีวิตดีได้คุณต้องมีเพื่อนที่ดีมีกลุ่มคนที่ดีก่อนถ้าไม่รู้จะทำยังไงแนะนำให้เริ่มหากลุ่ม Facebook นะครับเริ่มจากหาเพื่อนออนไลน์ที่มีแนวคิดใกล้เคียงกันก่อนนะครับข้อที่สี่ครับไม่มีวินัยทางการเงินนะครับไม่สนใจเรื่องการลงทุนการเก็บออมหรือการหาเพิ่มนะครับข้อนี้ถือว่าเป็นอันตรายมากๆนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย บางคนเนี่ยที่รวยขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนที่เราเห็นใน TikTok เนี่ยบางคนทำอาชีพค่าแรงขั้นต่ำด้วยซ้ำนะครับแต่ทำไมเขารวยขึ้นได้ เพราะเขารู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องหาเงินเพิ่มนะครับตัวเขาเองเนี่ยต้องมีความพยายามนะข้อนี้สำคัญมากๆนะครับข้อที่ห้านะครับ มีทัศนคติเชิงลบเสมอนะครับมักมีทัศนคติเชิงลบต่อชีวิตและความสำเร็จนะครับ หรือบางทีเนี่ยบางคนเวลาเริ่มทำอะไรใหม่ๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมีการทำรายได้จากออนไลน์มากมายนะครับเช่นนายหน้า TikTok ทำเพจทำช่อง YouTube นะครับคนที่รวยขึ้นเนี่ยเขาจะมองว่าบางครั้งเนี่ยยอดวิวน้อยอยู่ยอดวิวอ่าไม่ปังไม่กระเตื้องเนี่ยเป็นเพราะว่ายังทำอ่าคอนเทนต์ได้ไม่โดนใจพอต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆในขณะที่คนที่ไม่รวยเนี่ยเขาก็จะมองว่า โหมันยากอ่ะมันใครมันจะไปทำได้คนที่ทำได้มันสำเร็จกันมาก่อนแล้วทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย ทัศนคติเชิงลบต้องเปลี่ยนนะครับข้อที่หกครับไม่สร้างแผนรับมือปัญหานะครับคนจนเนี่ยที่จนลงเนี่ยมักจะไม่มีวิธีการรับมือกับปัญหา เท่าไหร่นะครับมักจะไม่วางแผนล่วงหน้าในการรับมือกับปัญหาต่างๆในขณะที่คนรวยๆเนี่ยมักจะวางแผนรับมือกับปัญหาสม่ำเสมอ นะครับ ข้อที่เจ็ด พึ่งพาหวยหรือโชคลาภมากเกินไปนะครับข้อนี้สำคัญมากคนจนเนี่ยมักจะพึ่งพาแต่หวยแต่โชคแต่ลาภนะครับรอถูกหวยก่อนนะรอมีโชคก่อนนะอะไรก็ต้องรอถูกหวยก่อนไปหมดเลยนะครับในขณะที่คนรวยเนี่ยอาจจะมีเล่นคนรวยบางคนเล่นเยอะด้วยนะครับบางคนเล่นเป็นร้อยใบเลยแต่เขาก็มองว่ามันก็ไม่ใช่ช่องทางหารายได้หลักของเขาช่องทางหารายได้หลักของเขามันมีมากกว่านั้นนะครับแต่เล่นร้อยใบก็สนุกสนุกขำๆนะครับ หรือบางคนอาจจะเล่นเป็นพันใบก็มีนะครับแต่ว่า มันก็ยังไม่ใช่รายได้หลักของเขานะครับดังนั้นเนี่ยการพึ่งพาแต่โชคลาภมากเกินไป มันทำให้เราเนี่ยไม่ได้พัฒนาวิธีการหาเงินใหม่ๆของตัวเองเลยนะครับข้อนี้สำคัญมากๆนะครับ ข้อที่แปดครับไม่ใส่ใจและไม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพบางคนบอกรวยแล้วค่อยดูแลสุขภาพไว้มีเงินก่อนค่อยดูแลสุขภาพ โลกใบนี้มันมีคำหนึ่งที่ดีมากๆเขาบอกว่า ไม่มีความสำเร็จใดบนโลกใบนี้นะครับจะเอามาชดเชย ความล้มเหลวในด้านของสุขภาพได้เลยไม่มีนะครับถ้าวันนี้คุณล้มเหลวแค่เรื่องสุขภาพนะต่อให้วันนี้คุณรวยมากบางทีมันก็ชดเชยกันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคุณต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณเองให้ดีด้วยนะครับเพราะเมื่อมีสุขภาพที่ดีนะยกตัวอย่างเรื่องของตัวผมเองเนี่ยแหละนะครับคือตอนที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แย่เนี่ยมันจะคิดอะไรก็ไม่ค่อยออกนะครับบางทีเนี่ยจิตมันไปโฟกัสแต่ความเจ็บป่วยของร่างกายเป็นส่วนใหญ่เป็นสาระสำคัญเลยแต่ถ้าเรามีสุขภาพที่ดีนะครับเราจะคิดงานคิดคอนเทนต์คิดไอเดียคิดหาวิธีหาเงินใหม่ๆเข้ามาได้เยอะมากมันเกี่ยวกับสุขภาพจิตด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยดูแลสุขภาพเท่าที่จะทำได้นะครับบางคนดูแลดีแล้วยังป่วยก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่าเราดูแลดีที่สุดแล้วนะครับข้อที่เก้านะครับคือไม่เรียนรู้ทักษะใหม่ๆหรือไม่ทันโลกนะครับข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมบอกให้เลยนะ ทุกวันนี้โลกเราเนี่ยไปไกลมากนะครับโลกเรามีทักษะใหม่ๆเยอะมากนะครับผมยกตัวอย่างทักษะที่ผมเรียนรู้และชีวิตดีก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือการใช้ เอ ไอ นะครับเวลาใช้ เอ ไอ เนี่ยโอ้โหมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากนะครับ เพราะว่า เมื่อเราเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเนี่ยการใช้ชีวิตของเรามันจะง่ายขึ้นมันจะ work ขึ้นมันจะโอเคขึ้นนะครับผม หรืออีกทักษะหนึ่งที่ควรเรียนรู้เนี่ยก็คือการทำออนไลน์การหาเงินออนไลน์ทุกวันนี้มันมีการหาเงินออนไลน์นะครับมันมีการที่จะสร้างรายได้จากโลกออนไลน์นะครับซึ่งถ้าวันนี้ใครนะครับที่ยังอยากจะหาเงินออนไลน์นะครับแต่ ไม่รู้จะเริ่มยังไงตอนนี้ผมก็มีคอร์สสอนให้อยู่นะครับใครอยากได้ก็ทักมาในราคาโปรโมชั่นได้เลยนะ